ลองทำดู สิบ ข้อคิด เลิกผูกใจก็ไม่ทุกข์ เป็นเรื่องสั้นดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ ให้มีสติระลึกไว้อยู่เสมอ ว่าความเปลี่ยนแปลง การเกิดดับนั้นถือเป็นเรื่องธรรมดา และเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกนาม จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ลองทำดู สิบ ข้อคิด เลิกผูกใจก็ไม่ทุกข์ มารับฟังกันเลยครับข้อคิดข้อแรก ยอมรับความชั่วร้ายของตนตามจริง หาทางแก้ไขให้ทุเลาเบาบาง ข้อคิดข้อที่สอง เวลาที่โกรธเกินไป ดีใจเกินไป ไม่ควรคิด ไม่ควรพูด ไม่ควรทำอะไร ข้อคิดข้อที่สาม สร้างช่องว่างระหว่างตัวเรากับสถานการณ์อย่าทำตามความเคยชิน อย่าโต้ตอบตามความเคยชิน ข้อคิดข้อที่สี่ มีเวลาอยู่กับความเงียบและตนเองทุกวัน วางความคิดอันวุ่นวาย แล้วนั่งนิ่งๆ เพื่อสื่อสารกับตนเอง ข้อคิดข้อที่ห้า ฝึกทำอะไรทีละอย่าง มีสมาธิตั้งมั่น กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าข้อคิดข้อที่หก ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ ตัวทำอะไรให้ใจคิดถึงเรื่องนั้น กายและใจต้องอยู่ร่วมกันเสมอ ข้อคิดข้อที่เจ็ด อย่าเอาแต่ดีกับคนไกลตัว แล้วทะเลาะกับคนในครอบครัว ให้ใช้คนในครอบครัวเป็นเครื่องมือ ฝึกฝนจิตใจของตนเอง ฝึกเมตตากรุณาเข้าใจและให้อภัยคนใกล้ชิด ข้อคิดข้อที่แปด ถ้าหงุดหงิด เหงา เศร้า โกรธ ให้มีสติรู้ตัวให้เร็ว อย่าแช่ตัวเองเอาไว้ ในความรู้สึกเหล่านั้นนานไป สลัดความคิดอกุศลทิ้งออกไปเสีย แล้ววางใจไว้ในความคิดเชิงบวกเสมอข้อคิดข้อที่เก้า เมตตา แบ่งปัน ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ทำจิตใจให้สงบเบิกบาน สิ่งเหล่านี้ก็คือการสะสมอริยทรัพย์ และข้อคิดข้อที่สิบ จงฝึกตนให้เป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง อย่าเอาใจไปยึดมั่น อย่าไปงมงาย ผูกพันกับใคร หรือสิ่งใดเกินขอบเขต ให้มีสติระลึกรู้ไว้เสมอ ว่าความเปลี่ยนแปลง การเกิดดับนั้น ถือเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งเกิดกับทุกผู้ทุกนาม เรามาย้ำเตือนกันอีกครั้งนะครับ ลองทำดู สิบ ข้อคิดเลิกผูกใจก็ไม่ทุกข์ ข้อคิดข้อที่หนึ่ง ยอมรับความชั่วร้ายของตนตามจริง แล้วหาทางแก้ไขให้มันทุเลาเบาบาง ข้อคิดข้อที่สอง เวลาที่โกรธเกินไป เวลาที่ดีใจเกินไป ไม่ควรคิด ไม่ควรพูด ไม่ควรทำอะไร ข้อคิดข้อที่สาม สร้างช่องว่างระหว่างตัวเรากับสถานการณ์ อย่าทำตามความเคยชิน อย่าโต้ตอบตามความเคยชิน ข้อคิดข้อที่สี่ มีเวลาก็ขออยู่กับความเงียบและตนเองทุกวัน ให้วางความคิดอันวุ่นวาย แล้วนั่งนิ่งๆ เพื่อสื่อสารกับตนเอง ข้อคิดข้อที่ห้า ฝึกทำอะไรทีละอย่าง ให้มีสมาธิตั้งมั่นกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ข้อคิดข้อที่หก ฝึกอยู่กับปัจจุบันขณะ ตัวทำอะไรอยู่ ให้ใจคิดถึงเรื่องนั้น กายและใจต้องอยู่ร่วมกันเสมอ ข้อคิดข้อที่เจ็ด อย่าเอาแต่ดีกับคนไกลตัว แล้วมาทะเลาะกับคนในครอบครัว ให้ใช้คนในครอบครัวเป็นเครื่องมือ ฝึกฝนจิตใจของตนเอง ฝึกความเมตตา กรุณา ความเข้าใจ และให้อภัยกับคนใกล้ชิด ข้อคิดข้อที่แปด ถ้าหงุดหงิด เหงา เศร้า โกรธ ให้มีสติรู้ตัวให้เร็ว อย่าแช่ตนเองเอาไว้ในความรู้สึกเหล่านั้นนานๆ ให้สลัดความคิดอกุศลทิ้งไป แล้ววางใจในความคิดเชิงบวกเสมอ ข้อคิดข้อที่เก้า เมตตา แบ่งปัน ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น ทำจิตใจให้สงบเบิกบาน สิ่งเหล่านี้ก็คือการสะสมอริยทรัพย์ และข้อคิดข้อที่สิบ จงฝึกตนให้เป็นอิสระจากสิ่งทั้งปวง อย่าเอาใจไปยึดมั่น อย่าเอาใจไปงมงาย ผูกพันกับใครหรือสิ่งใดเกินขอบเขต ให้เรามีสติระลึกรู้ไว้เสมอ ว่าความเปลี่ยนแปลง การเกิดดับถือเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งเกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกนาม เรามาลองทำกันนะครับ สิบข้อคิด เลิกผูกใจก็ไม่ทุกข์ ก็เป็นสาระดีๆนะครับ จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ต้องขอบคุณมากครับ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอด ให้อีกช่องทางหนึ่ง เพื่อมาลองทำดู เลิกผูกใจก็ไม่ทุกข์ เพื่อให้ชีวิตปัจจุบัน สุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจ กับลมหายใจที่มีสติระลึกรู้ตัวไว้เสมอ ขอขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ